ปลาเยอะอาหาร จะพอไหม
โอ้มีเยอะ โน่นโน่น
วันนี้น้ำลง สะพานชี้เดเลย
โอ้ตัวนั้นใหญ่มาก
โอ้ โอ้ยน้ำ
ใหญ่ๆ อ้อมโอ้ ตาดวง โอ้
<laughs> อุ้ย
เล่นแรงตก
ปลาอะไรอ่ะเมื่อกี้นั่นนะตัวใหญ่
นั่นปลาสวายเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่มีเกต
โอ้ยตัวนั้นใหญ่มาก
ปลาตะอะไรคะ
ไปเอา ห้าถุงปลาทับทิมก็มี
ไหนอ่ะไม่ใช่สีชมพูสีขาว
กินไม่อิ่มไหม อิ่มไหมเนี่ย นั่น
เพิ่งเห็นตัวใหญ่
นอน ปลากระเพียนแดงนั่นดิ ตัวน้อยๆ
วันนี้ คนมาให้น้อย มองไม่เห็นเลย นั่นว่ายมารอแล้ว
ต้องกินแต่วันพระหรอก วันธรรมดาใครจะมาให้กินบ้างนี่
ก็แทะเล็ม หญ้าไป ตะไคร่น้ำไป
โอ้ข้างนอกก็มี พวกข้างนอกว่ายเยอะเลยนะนั่น
มากันใหญ่เลย
แล้วเดี๋ยวไปเอามาอีก
<coughs> เมื่อกี้เราก็ว่าจะเอามาเบิ้ล
นอนหมดทอดอะไรอีก
สบาย
ไว้นกเขากินมันก็ได้
ให้ปลากินแล้วไม่ให้นกกินเหรอ เนี่ยยางไม่เก็บตรงนี้มันเผื่อมันหล่นลงไปมัน
เออคนที่ว่าไม่
ซื้อมาเพิ่ม หมดแล้ว